สวัสดีเมื่องายนะครับ แฟนเพจตี้น่าฮักทุกท่านของนาทีป๋ายนะครับ วันนี้เมื่อเจ๊าเนี่ย ผมจะเอาตั้งแต่เจ๊าเลยนะครับเนาะ อ่ะ นะครับ วันนี้ผมจะปาทุกคนมาแป๋งข้าวมันไก่เนื้อน่องและสะโพกนะครับเนาะ <laughs> นะครับ ใค่อยากนะครับ ไปตางใดก็มีก็เนื้ออก เนื้ออกนะครับ ตื่นขวายบ่ตันเปิ้น แป๋งกิ๋นคนเดียวก็ได้นะครับผมเนาะ ก่อนอื่นเฮาก็จกสะโพกติดน่องมาเลยนะครับ วันนี้ผมจะกิ๋นคนเดียวสามขาละ บอกหมองนะครับเนาะ โอเคนะครับ เฮาก็จะเอาไก่ไปล้างก่อนนะครับ แต่ถ้าตี้เฮียนมาจริงๆ เนี่ย เปิ้นบ่หื้อล้างนะครับ อาจ๋ารย์ตี้เป๋นอันคนยุโรปเปิ้นบ่หื้อล้างนะครับ ทำไมถึงบ่หื้อล้างนะ ในไก่เนี่ย อันนี้ความรู้ ความรู้นะครับ ช่วงความรู้มีอยู่จริงนะฮะ <laughs> นะครับ ในไก่เนี่ยมันมีจุลินทรีย์ตระกูลหนึ่งนะครับ นั่นก็คือตระกูลซัลโมเนลลานะครับ มันมีหลายตัวเลยนะสูนะครับ ซัลโมเนลลาไทฟิมูเรียมนะครับ เอนเทอริกาเซอร์วิลัสไทฟิมูเรียมนะครับ เอนเทอริกาซับสปีชีส์เอนเทอริกา โอ้ ยาวนะครับ <laughs> เวลาใผแพ้ปุ๊บกิ๋นแล้วต๋ายเลยนะครับ เป๋นโรคนะครับเนาะ เปิ้นก็เลยบ่หื้อเอาผ่านน้ำ เพราะว่าอย่างเวลาซัลโมเนลลาเนี่ยมันโดนน้ำ มันสามารถกระจาย มันแพร่พันธุ์ได้นะครับ แต่ว่ามันแพ้ความร้อนนะจ๊ะ เพราะฉะนั้นสัตว์ปีกทุกอย่างนะครับ เอาผ่านความฮ้อน บ่ต้องไปกิ๋นดิบนะครับ เดี๋ยวต๋ายนะจ๊ะ โอเคนะครับ มา เฮาเข้าเรื่องกั๋นดีกว่า เฮาก็จะเอามาต้มนะครับ แป๋งน้ำซุปมันนะจ๊ะ ในระหว่างตี้เฮาต้ม เฮาก็จะจ๊อนปวกมันขว้างก่อนนะครับผมเนาะ แล้วก็จังหวะนี้นะครับ เฮาก็จะเอาอันฮากของป้อมจ้งไปสักฮากสองฮากนะครับผม ในระหว่างตี้รอไก่มันสุกนะครับผมเนาะ มาแป๋งน้ำจิ้มกั๋นดีกว่านะจ๊ะ น้ำจิ้มข้าวมันไก่ เอ้ย น้ำจิ้ม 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 <laughs> น้ำจิ้มข้าวมันไก่นะครับ โอเค น้ำจิ้มข้าวมันไก่ก็บ่ได้มีหยังนักนะครับ พริกแห้ง พริกแต้ บ่ใจ้พริกแห้งกับพริกแต้นะครับ กระเทียมนะ แล้วก็จะเป๋นขิงนะครับ คออีงอขิง บ่ใจ้ข่านะสูเนอะนะครับ แล้วก็ไอ้เหลืองๆ นั่นคือเต้าเจี้ยวนะครับ ใส่ไปสักจ๊อนนะครับ อันนี้เป๋นน้ำยำนะจ๊ะ ตอนถอกก็นับ 1 ถึง 3 นะครับ 1 2 3 นี่นะ แล้วก็อันใผบ่มีน้ำยำก็ใจ๊เป๋นน้ำต๋าลปี๊บได้นะครับ สักเกิ่งจ๊อนก็ปอละ อันนี้เป๋นซีอิ๊วดำนะครับผมเนาะ ซีอิ๊วดำสามจึ๊กนะครับ ใส่เข้าไปเลย อันนี้เป๋นซีอิ๊วขาวนะครับ ประมาณ 2 จ๊อนนะจ๊ะ แล้วก็อันเฮาก็จะเอาน้ำบ่าดายไปล้าง ล้าง ล้างถ้วยนี้ แล้วก็ถอกปี้คืนมาแหหน่อยนะครับผมเนาะ เสร็จปุ๊บก็ปั่นได้เลยนะครับผมเนอะ ใผมักเผ็ดก็ใส่พริกนักๆ นะครับ ใผบ่มักเผ็ดก็บ่ต้องใส่พริกนักนะ ต๋ามนั้นนะครับผมเนาะ มันบ่ได้ยากนะครับ น้ำจิ้มข้าวมันไก่นี่นะ ใผมักแบบเข้มๆ ก็เต้าเจี้ยวนักๆ แค่นั้นน่ะนะครับเนอะ ไอ้ข้าเนาะ บ่มีเต้าเจี้ยวใส่ถั่วเน่าเลยครับ <laughs> มันก็จะสาบแปลกๆ หน่อยนะครับ หน้าต๋ามันก็จะประมาณนี้นะครับผม ชอบแบบหยาบๆ เฮาก็จะปั่นมาอี้เปาะนะครับผมเนอะ มา ตอนนี้ไก่เฮาก็สุกเป๋นตี้เรียบร้อยแล้วนะครับ เฮาก็จะแยกไปไว้ก่อนหื้อมันเย็นนะครับ เดี๋ยวเฮาจะผ่าบ่ได้นะครับผมเนาะ แล้วก็จะตักน้ำซุปตี้เฮาต้มไก่เนี่ยออกมาสักหม้อนะครับ หม้อนึ่ง หม้อใหญ่ๆ หม้อนึ่งนะครับ เดี๋ยวเฮาเอาไปหุงข้าวนะจ๊ะ ไก่เฮาก็ได้เป๋นตี้เรียบร้อยนะครับ เปื่อยแน่นอน เหมาะคือแน่นอนนะครับผมเนาะ เอาละพันก่อนนะจ๊ะ โอเค ต่อไปตั้งกระทะนะครับ ตั้งกระทะนะจ๊ะ ใส่น้ำมันนิดหน่อยนะครับ หรือว่าใผมีเวลานักๆ นะครับ เอาหนังไก่ไปเจียวเอาน้ำมันก็ได้นะครับ แต่ผมบ่มีเวลานะครับ เอาอี้เปาะนะครับเนอะ อันนี้จะใส่ก็ได้ บ่ใส่ก็ได้นะครับ นั่นก็คือกระเทียมนะครับ หอมแดง แล้วก็เป๋นขิงซอยนะ คือขิงเป๋นฝาหั่นแว่น บ่ใจ้ซอยกะหั่นแว่น เออ นะครับ เฮาก็จะเอาไปผัดหื้อมันหอมนะครับ ถ้ามันผัดหอมเสร็จปุ๊บนะครับผมเนอะ เฮาก็จะเอาเนี่ย เอาข้าวสารข้าวเจ้านะครับ ตี้เฮาล้างแล้วยังไว้หื้อมันแห้งเนี่ยนะครับ เฮาก็จะเอามาผัดนะครับ ผัดเรื่อยๆ จ๋นกว่ามันจะเข้ากั๋นนะครับผมเนอะ ถ้ามันเข้ากั๋นเป๋นตี้เรียบร้อยก็ถือว่าได้แล้วนะครับ ขออนุญาตกระดกกระทะสองสามเตื้อนะ หื้อเปิ้นฮู้ว่าเฮากระดกกระทะได้นะ <laughs> บ่มีประโยชน์ใดๆ นะครับเนาะ โอเคนะครับ ตอนนี้ข้าวเฮาก็เรียบร้อยละนะครับ เฮาก็จะเอามาใส่หม้อหุงข้าวนะจ๊ะ แล้วก็ผมจะเอาไก่วางไปตวยนะครับ เพื่อตี้ว่าจะหื้อมันหอมนะครับ หื้อมันหอมไก่แหมหน่อยนะครับผมเนาะ อันนี้เป๋นน้ำต้มไก่เฮาตะกี้นะครับ ใส่เข้าไปเลยนะจ๊ะ ใครตี้ชอบแบบมันๆ ก็เนี่ย อย่างตี้ผมว่านะครับ นั่นก็คือเอาหนังไก่เนี่ย เอาไปผัดนะครับ เอาน้ำมันมันเนี่ย แล้วก็เอาน้ำมันมันมาผัดข้าวแหมรอบนะครับ นะ บ่ต้องถามหาแคลอรี่นะฮะ <laughs> ล่นลุกเจียงใหม่ไปสุราษฎร์ยังเบิร์นแคลอรี่บ่เสี้ยงเลยนะครับเนาะ โอเคนะ เฮาก็จะมากกไก่กั๋นดีกว่านะครับ อันนี้เป๋นสะโพกนะครับผมเนาะ สะโพกมันนี่บ่ต้องไปตบนะครับ ไปตบมันทำไมนะครับ ตบมันโคตรหัวไม่กล้า นะฮะ <laughs> ป๊อปแป๊บหมดอะนะครับเนาะ โอเค เฮาก็จะหื้อมันเป๋นบะลุ่มกุ้มก้ำเยียะเหมาะนะครับ ขออนุญาตจิมหนึ่งกำเส้นผีเขียงก่อน <laughs> อ่ะ everybody ยอก จ้า ยังคือนะฮะ <laughs> มา ถึงเวลาแล้ว เฮาก็จะมาตักข้าวใส่จานกั๋นดีกว่านะครับผมเนาะ ใผมักข้าวนักๆ ก็ตักนักๆ นะครับ ใผมักบ่นักก็บ่ต้องใส่นักนะครับ แต่ผมยังยืนยันคำเดิมนะ มักจิ๊นนะสู <laughs> ข้าวมาอี้เปาะนะครับ ตี้เหลือจิ๊นล้วนๆ นะครับ มาก่อนนี่ อันนี้คือสะโพกไก่นะครับ แล้วก็จะเป๋นเนื้อน่องนะฮะ เออ นะฮะ ไปร้านไหนก็บ่ได้กิ๋น บ่ตันเปิ้นนะฮะ <laughs> แป๋งคนเดียวจบนะครับ มาเรียบร้อยแล้วนะครับผมเนาะ ถึงเวลาอันสมควร เฮาก็จะมาตักน้ำจิ้มนะครับ น้ำจิ้มที่เราแป๋งไว้เมื่อกี้นะครับ แล้วก็ราดลงไปเลยสู อ้าย เหมาะคือนะครับ บอกเลยอย่างคือนะจ๊ะ มาถึงเวลาอันสมควร everybody นะครับผมเนาะ อ่ะ ขอตักไก่ก่อน ขาดอะหยังก็ขาดได้ ขาดไก่บ่ได้ ยอกสู ตา อย่างคือ <laughs> อ่ะ ขอหอมกำ ขอหอมกำนะครับ ตักน้ำจิ้มราดลงไป ใผบ่ได้กิ๋นข้าวแล้วก็ขอกราบสุมาอภัยด้วยกั๋นแล้วกั๋นนะจ๊ะ <laughs> ลองไปเยียะผ่อนะครับผมเนาะ ข้าวมันไก่นะครับ ใส่ไก่นักๆ ข้าวบ่ต้องนักก็ได้นะครับ มันบ่สำคัญ ไก่น่ะสำคัญสุด เจื้อผม